โอ้ โอ้ ไปตรงอื่นได้ไหม ฉันขอร้อง โอ้ ฮะ ฮะ ไอ้เหี้ย โอ้ เจอกูทำไม โอ้โห ตรงอื่น ตู้อื่นมีให้เปิดตั้งเยอะตั้งแยะ เสือกเปิดตู้กู
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาละครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กันในรายการท่านผู้เฒ่าชูวับนะฮะ ก็วันนี้อยู่กันในเกม Dead by Daylight Mobile นะครับ เป็นเกม อ่า Dead by Daylight แบบใน พี ซี แหละ แต่ว่ามาลงในมือถือเนาะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ถ่ายคลิปลงเป็น อี พี หนึ่ง นะครับ ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ เอาละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราเข้าไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าเนาะ กดเลย จุด ว้าว มาแล้ว ลานเก็บของเก่า ออโต้ฮาเวน อันดับแรก เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆหรือไฟแดงๆนั่นใช่ไหมวะ สายตาก็สั้นแต่เสือกไม่ใส่แว่นอีก อัจฉริยะ โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเป็นทางไฟนี่เอง นี่ไงเจอแล้ว เครื่องปั่นไฟเครื่องแรก ไปเลย หยง จัดการปั่นไฟ ช่างหยงมาแวว อีกาตรงนั้น ไหนดูซิด้านหลังไม่มีใคร อืม ยังปลอดภัยอยู่ ฮึ ฮึจะ อ่า ได้ได้ได้ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ นิ้วยังเร็ว อืม คิดถึงสมัยเป็นหยงชิบหายการช่างจริงๆ ไปเสร็จแล้ว มาอีกแล้วเหรอ ฮึเจ๊ะ นะนะนะ เกือบพ้นแล้ว <laughs> เฮ้ย โอ้โห มึงจะมากันติดติดเยอะเกินไปแล้ว กูตั้งตัวไม่ทัน ให้กูได้พักสมองบ้าง ไหนข้างหลัง ซ้ายขวายังไม่มีใคร โอเค โอ้ อีกแล้ว อีกแล้ว นี่ คราวนี้ได้ท็อป กดติดคริติคอน หลังจากนี้ หลังจากนี้ไปเรียกผมว่า ช่างหยง โมดิฟาย ชิบหายยานยนต์นะครับ ว้าว ถ้าเสร็จเครื่องนี้ก็เหลือสามเครื่องดิ ไวจัง ฆาตกรยังไม่โผล่เลย เกมนี้ อ่ะ อ่ะ ชิบหายแล้วไง <laughs> นี่แหละ ช่างหยงยานยนต์ ชิบหาย ออโต้จูน <laughs> เอารถของคุณมาจูนที่นี่สิครับ ชิบหายแน่นอน เออ โอเค เสร็จอีกหนึ่งเครื่องได้เวลาจอราลีแล้วไงล่ะ แต่ฆาตกร เออเอ๊ะ ใครวะนะ อ๋อ ถัง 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 เอ้ย ใจคอไม่ค่อยดี อ๋อ เราเอาแมวมานี่นะ โอ้ มีเครื่องเว้ยเฮ้ย หันหลัง หันหลังมาทางนี้ โอ้ โดนแล้วไงเพื่อน โอ้ เออ มึงก็มาเร็วเกินไปแล้ว ให้เวลากันได้พักผ่อนบ้าง โอ้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ นี่เป็นไงท็อป อืม กดติดคริติครัน อ๋อ อีกแล้วเหรอ ใจคอไม่ให้พักบ้างเหรอ <laughs> โหดร้าย ทารุณ โอ้โห ห้อง วี ไอ พี ซะด้วย โอ้โห ฆาตกร โหดร้าย โหดร้ายทารุณ เออ แมว แมว โอ้โห เหี้ย เห็นเลย ชัดเจน อยู่ใกล้ๆกูนี่เอง อยู่ๆก็โผล่มา หนีสิครับ รออะไรล่ะ อู้ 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 อยู่ทางนั้นงั้นเหรอ อู้ หนีสิ เอาตรงนี้มีประตูเว้ย หนีนี่ก่อน หนีไปก่อน หนีไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไปหาเครื่องตรงอื่นซ่อมก็ได้ โอ้ ว่าฆาตกรแปลกๆ แม่งจะโหดเกินไปแล้วนะ อ๋อ สองตัว เฮ้ย ความรู้สึกนี้มัน ต้องใช่แน่ๆ ตรงไหนวะ อยู่ไหนวะ ตรงนั้นมีเครื่อง ทางนั้นมีเพื่อน เราจะไปช่วยเพื่อนหรือจะไปช่วยเครื่อง เสี่ยง เสี่ยงดูไหม ไปช่วยเพื่อนดู ไป ความกล้า โอ้โห เหี้ย แม่ง เอาทุกคนไปไว้ห้อง วี ไอ พี หมดเลยอะ รู้เลยว่ามันจะทำอะไร เอาหลุด อ๋อ มีคนไปช่วยแล้ว โอเค มา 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 พร้อม พร้อมรับคำท้า โอ้ ฮิวกันตรงนั้นเลยเหรอ นั่นไงโดนอีก รอบสองแล้วนะ เฟสสองว่าคนนั้น คนไทยแท้ๆ <laughs> รู้เลย เฮ้ย มา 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 โอ้ หลุด มาโดนแขวน ปึ๊บ อืม ได้อยู่ อย่ามัวแต่สนใจเพื่อน เอายังไม่โดนแขวน เอาโดนแขวนไปแล้ว เออ โอเค เสร็จอีกหนึ่งเครื่อง จอราลี กลับไปที่เดิมก็ได้นะ ที่เดิมมีเครื่องอยู่ เขาโดนเฟสสองมาแล้ว เราซ่อมอย่างเดียวเนาะ เพราะเราเป็นช่าง น้องหยงชิบหายการช่าง มาแววครับ เดินช้าๆยากนะ ชึบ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  คอยสังเกตแมว โอ้ ใกล้ๆเลยนี่หว่า ตรงนั้นกับตรงนี้ใกล้ๆกันเลยนี่หว่า ฆาตกรอยู่แถวนี้ เข้าตูน power up ตูน โอ้โหเหี้ยใกล้เหลือเกิน โอ้ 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 อยู่ไหนกันนะ อย่าเล่นอย่างนี้สิกลัวนะเฮ้ย ช่องทางนี้เกิดขึ้นแล้วคืออะไร โอ้เจอแล้วกูเจอมันแล้วโอ้ โอ้เพื่อนทำดีมากเพื่อนทำดีมาก แต่กูออกไปไหนไม่ได้ มันปาดคอกูแน่ โอเค มันอยู่ตรงนั้นไปเลยวิ่งไปเลยแฮมทาโร่ ไปเลยไปไกลไปแตะขอบฟ้า เฮ้ยนั่นเพื่อนเปล่า Hello where are you where you come from <laughs> มันเหลือเครื่องหนึ่งป่ะ โดนแขวนไปแล้ว เราต้องเป็นคนหน่วยกล้าตายใช่ไหมเนี่ย โอ้ โอ้เหี้ยเอาไปเลยเหรอ เอาไปเลยเหรอ ว้าว ตายหากันหมดนี่แหละ เฮีย เฮีย เฮียไม่เตะ โอ้ โอ้ ขี้ขลาด ด้วยพลังความขี้ขลาด โอ้ มันอยู่ใกล้ๆเอ๊ะ โอ้อยู่ตรงนั้นนี่เอง ใกล้กูเลยล่ะ โอ้โอ้ ไปตรงอื่นได้ไหมฉันขอร้อง โอ้ ฮะ ฮะไอ้เหี้ยโอ้เจอกูทำไมโอ้โห ตรงอื่นตู้อื่นมีให้เปิดตั้งเยอะตั้งแยะเสือกเปิดตู้กู ดิ้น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 กูจะดิ้น ไม่ไม่ไม่โอ้โห Jesus Christ โอ้โห พระองค์พระสงฆ์พระเยซูได้โปรดโอ้โหโอกาสหลบหนีแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แค่ดวงดวงกากๆอย่างนี้ อืม อัตราการหลบหนีเท่ากับศูนย์ <laughs> รอเพื่อนดีกว่าเพื่อนอยู่ตรงนั้นละ ฮัลโหลเพื่อนมาช่วยก่อนได้โปรด Help Help me please โอ้มันอยู่แถวนี้ มันอยู่แถวนี้ เออ เอากูมารับตีนใช่ไหม เออเอาอีกแล้วเหรอ โอ้เอากูมารับตีนชัวร์ๆเลยโอ้ วางกับดักซะด้วย <laughs> สนุกแล้ว ตามต้องตายแน่ๆ ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ เออกูกูสมยอมแล้วเอากูไปเลยแขวนกูไปเลย เออ เฟสสอง เฮ้อ ต้องทำอะไรกดชิปเหรอไม่มีชิปให้กด ชิปตอนนี้ไม่มีมีแต่ชิปหาย โอ้โห มีให้กดอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้อีกแล้วโอ้โหอีกแล้ว แต่ขอให้กูพักบ้าง โอ้โหตาย ตาย <laughs> ไม่ตายเว้ย โอ้เลือดจะหมดตัวโอ้พระเจ้า เออ หืมวนเวียนไม่ไปไหนใจยังคงวนเวียนกับรักที่คอยอยู่ เออ ฮึบเออ โอ้กูตายกูตายแน่กูตายตายลาก่อน เออลาก่อนพระเยซู พระเยซูเรียกกูแล้ว <laughs> รู้สึกได้ถึงความรักของพระองค์นะฮะ เฮียอยู่ตู้ดีๆไม่ว่าดี จะอ้าเออ เออเออ ไม่นะ อย่า อย่าไม่เทเออ ทะลวงไส้ทะลวงตับไตไส้พุง นี่ดำเมี่ยมเลย <laughs> ลอยขึ้นสู่ดวงจันทร์ ไปเลย <laughs> ไปให้สุดขอบฟ้าเลย